สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พามากินขนมเส้นครับผมข้าวปุ้นขนมจีน <laughs> บ่รู้ว่าเอิ้นจั่งใดกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นขนมจีนนะครับผมข้าวปุ้นนั่นแหละครับ อ่านี่ก็เป็นน้ำยานะครับผมเป็นน้ำยาน้ำยากะทินะครับ ใส่ลูกชิ้นนำครับผมน้ำยากะทินะครับผม นี่ครับ แข็งๆเลยครับข้นๆเลย อันนี้ผักก็จะมีเป็นผักผักชีลาวนะครับผม นี่ก็เป็น ผักอีตู่นะครับผมแล้วก็มีหอมหอมผักชีนะครับผม ผัก มาครับบ่เว้าหลายครับผม ครับใส่เลยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจในเด้อครับผมเป็นกำลังใจในเด้อครับผมกดติดตามนำก็ขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม มาครับ ใส่ครับชิ้น อย่าครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผักครับ ดูแล้ว ตาม ชี เสียซ่อน ซ่อนไหนครับซ่อนไหน อ๋อนี่ มาครับ บัวหลายครับ ปุ่นครับนี่ เนื้อดีครับ น้ำยามันกะทินะครับผม แข็งๆเลย อ่ะ มาเด้อครับกินนำกันครับผม บรรยากาศฝนตกคือเก่าครับ ได้ยังกินแรงครับผม กล้องมันอากาศอยู่บ่ค่อยชัดเด้อครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะหาแนวมากินให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ